เอาไปต่อที่ นะครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค
ค่ะ
2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเข้าดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำในพื้นที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเพื่อลดผลกระทบและป้องกันอันตรายจากฝุ่นละออง PM 2.5 ครับ จากสถานการณ์และคุณภาพอากาศครับในพื้นที่จังหวัดเลยครับพอปริมาณฝุ่นละอองขนาดบ่เกิน 2.5 ไมครอนหรือว่าหูจักกันดีก็คือ PM 2.5 มีระดับสูงขึ้นเรื่อยๆโดยค่าฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์ที่จะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพครับอีกทางยังตรวจพอนะครับ
ค่ะ
จุดความร้อน 50 จุดในพื้นที่ซึ่งอาจให้เกิดไฟป่าในพื้นที่ได้ ด้านกองบัญชาการกองทัพไทยครับโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพันเอกอาทิตย์แก้วดวงใหญ่ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สั่งการให้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 และนำกำลังพล บรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรเข้าดำเนินการฉีดพ่นละอองในพื้นที่ชุมชนตำบลท่าสวรรค์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเพื่อที่จะลดผลกระทบและป้องกันอันตรายจากฝุ่น PM 2.5 พร้อมทั้งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนตอนนี้ครับงดการเผาป่าและก็วัชพืชต่างๆครับ
ค่ะต้องซอยกันนะคะเพราะว่านี่เห็นบรรยากาศของเพิ่นลงพื้นที่ไปซอยพี่น้องประชาชนเนี่ยล่ะค่ะลด PM 2.5 โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
ครับ
23 จัดกำลังพลพร้อมกับรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรไประงับเหตุการณ์ไฟไหม้ในพื้นที่เกษตรของราษฎรเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนแห้งและก็ลมพัดแห้งพร้อมและก็เป็นทงหน้าคุณโจอี
อืม ครับ
กับมีอหย่างก่อเพิ่นเอิ้นเศษต
ต่อสร้าง่เขา
อซังข้าวนะคะแล้วก็หญ้าแห้งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีกำลังพ่นก็ต้องไปฉีดน้ำเป็นแนวกันไฟแล้วก็ไปดับไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่ในพื้นที่ตำบลทาสวรรค์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเพื่อเป็นการซอยเหลือพี่น้องประชาชนสร้างความสัมพันธ์อันดีกับราษฎรในพื้นที่ปฏิบัติงานของหน่วยดังคำกล่าวที่ว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสค่ะ
อืม ครับ